ุกกนัตอนนี้กำลังเสียมิมเนาะบรรยากาศครับเอาโอน้ำมากินมันเลยโอน้ำมันหวานรถมาสิไล่มมมอันนี้เนื้อสางเอาเมื่อสิบดูยาดูยา ใงงได้ทุกคนเังทุกฮ้าเังหังหังเงต่ว่าน้ำใยมันดายได้ เดิมฟัดต,ตัวอ่อนเลยหัวหนามนะจะเข้มขนอยู่เ,เ,เ,ยนะเดี๋ยวมันเดื่มห่างเนาะเดี๋ยวเอาไฟมาอูดให้มันแตกนี้ก่อนรอดูนกันเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวแม่ใช คิดไหมค่ะกินไกินโอ้โอ้ห่างจอย <laughs> <laughs> โดนใบพุดเม่ <laughs>